สวัสดีค่ะ วันนี้จะให้เพื่อนๆดูต้นผักคะน้า ที่เราปลูกกันเมื่อเช้านะคะ นี่ ผักคะน้าที่น้องพีคเพาะเมล็ดไว้นะคะ เมื่อเช้าก็ได้เอาลงในกระถางนะคะเพื่อนๆเราเพาะไปเมื่อวันที่หนึ่งนะคะ ก็อายุประมาณวันนี้วันที่ สิบแปด สิบเก้านะคะ วันนี้วันที่สิบเก้า อายุสิบเก้าวันนะคะ นี่ นี่นะคะ เป็นต้นกล้าผักคะน้าเรานะคะ เราก็เลือกเอาต้นใหญ่ๆนะคะ ไปปลูก เดี๋ยวต้น ต้นเล็กๆเราก็ปล่อยไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยปลูกทีหลังนะคะ ดินที่เราหมักไว้ก็ ก็หมดแล้วนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นผักโขมนะคะ ผักโขมนี่ จะโตช้ากว่าผัก ผักคะน้านะคะ นี่ เขาเริ่มมีสี่ใบนะคะ นี่ นี่นะคะ วันนี้ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้น่าจะเป็นโคลาบินะคะ กะหล่ำดาวกับโคลาบิเราเพาะเมล็ดไว้ด้วยกันนะคะ ก็เลยจำไม่ได้ว่าเป็นต้นอะไรนะคะ อันนี้ก็มาอัปเดตผักบุ้งนะคะ ฝนตกน้ำเต็มกระถางเลยนะคะเพื่อน